สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับ อ่าเที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิงงัวแม่ทองร้อยใหญ่ทั้งสองโตครับมื้อนี้ประกันทองทั้งสองโตครับเอานะครับให้พ่อจอยนะครับพี่จ่าพ่อพี่จ่ามาจับให้นะครับอยู่หน้าคอกพี่จ่าเองอ่ะเบิงแต่ละตัวน้ำกันครับใส่ใหญ่สิเลยครับเอาตัวแรกเลยครับตัวแรกครับเป็นงัวทองครับถ่ายสูงร้อย สี่สิบหกบวกลบครับลูกที่สองในทองทองห้าเดือนประกันทองนะครับแม่นี่นะครับเปิดไว้ สามหมื่นสามพัน ครับพี่น้องส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับ สามหมื่นสามพัน ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลท้ายสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบครับเคยมีลูกละหนึ่งตัว ท้องห้าเดือนนะครับประกันท้องครับตัวท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่นะครับผู้ใดหาร้อยนี่สูงร้อยสี่สิบหกบวกลบสดๆเลยครับพี่น้องครับนี่ครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงคลิปหูดำนะครับงัวจับได้ใบได้ครับ พี่น้องต่างข้อบู๊เลือกไร นะครับเอา สามหมื่นสามพัน ครับต่อรองได้ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบโลครับทกถอนประกันให้สิบห้ามือครับทองประกันให้ ตัวนี้สมโตสมปลามันใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้ยหนังคอเพิ่นโผดพี่น้องนาโหนกดีนะครับเป็นปลามันลูกผสมครับนมงามนมสีเต่าครับอ่างเลิกดี เลี่ยมดีครับแม่นี่สามสิบสามห้อง เอาโทรมาต่อเอานะครับ เครื่องดำพ่วงหางดำ เป้าไปเพราะว่าฝนสีมานะครับอ่าพ่วงหางโอลากดินนะครับนมงามนมสีเต่า ตาหลังเพิ่นครับ ตาหลังกว้างๆอ่ะเบิ่งฟังนี่นะครับ มีหนองรอยเคยเป็นลำปีนะครับสองโบกีจุดเอาพี่น้องนี่ครับ
เศร้าแล้ว
โบกีจุดเศร้าแล้วตั้งสองปีที่แล้วคน เอานะครับนุ่มสีเต่านะครับลำลาง ล่ามเลือกแห้งนะครับมูลเอิกเผาอ่ะเล็บงาม ขอเท่างามครับสูงร้อยสี่สิบหกแม่นี่ นะครับลูกสองในท้องครับประกันท้องประกันตำหนิครับพี่น้องครับ ผู้ใดเล่นร้อยใหญ่ นะครับท้องห้าเดือน ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ ตัวแรกแดดออกนะพ่อจอยค่าย
แดดกำลังแง้ม
<laughs> พ่อไปจามมาจับให้พอดีมานั่งกินเอ็มร้อยน้ำกัน
แดดกำลังแง้ม
โอ้นี่พี่น้องสดสดนี่จมูกบ่ฉีกเลยเห็นปะหมูกดำเปิดขอบหูดำเขานี่หน่อยครับพี่น้อง เนี่ยหมูอยากไปกินยาก็หมูวะ อ่ะสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบครับท้องห้าเดือนครับทกถอนประกันให้สิบห้ามือครับส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลครับเหลี่ยมโตดีนะครับใหญ่และกระท้องนะครับสามสิบสามห้อง นะครับต่อรองได้นะครับอ่ะพี่น้องนำล่างเพิ่น ล่ามตั้งแต่เอิร์กเผาพุ่นไปหอดพุ่นครับนมพี่น้อง นมงามครับงอลูกสองในทองชัดเจน อ่ะเล็บงามนะครับขอเท้างาม แม่นี่นะครับเอานาซื้อ เลี้ยงนะครับผู้เล่นร้อยใหญ่นะครับ พิกัดปัจจุบันสากรเบิ้ง บอกคักจังได้พี่น้องขี่รถเบิ้งเอานะครับ สามหมื่นสามพันสำหรับตัวแรก ตัวที่สองแห่งหนังหนาไปจูงยังไงยังไงพอพูดจูงพุ่นละ จูงให้พี่น้องในเบิ้งทายางเพิ่นนะครับ นี่จูงง่ายๆหรอกพี่น้อง ต่อไปครับเบิ้งตัวต่อไปครับ งัวทองตัวที่สองครับพี่น้องเป็นบรามันลูกผสมนะครับตัวนี้ยาวและก็แดงและก็หนานะครับถ่ายสูงร้อย สี่สิบสามบวกลบครับสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับวันที่หกสี่หอดนี่ครบห้าเดือน ประกันทองครับ หู้ครับแม่นี่นะครับหนังหนาพร้อมเปิดไว้นะครับซ้ำกัน สามหมื่นสามพันครับพี่น้อง สามหมื่นสาม นะครับต่อรองใดกาพี่น้องอยากแพ็กไปน้ำกันสองโตนะครับกะหกหมื่นกว่าบาท นะครับ สามหมื่นสาม สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับเคยมีลูกละหนึ่งโตคือกันนะครับตอนนี้ท้องกับเจ้าฮิวโก้นะครับพอพันนี้ วันที่ผสมครับเอาหกนะครับมีหน้าหกเจ็ดกำหนดขอดสิบหกธันวาหกเจ็ดครับหลอดสองอันครบถ้วนนะครับสมครั้งที่สองนี่พี่น้อง ตรวจท้องเรียบร้อยครับประกันท้อง นะครับเป็นงัวที่ล่ำโตยาวนะครับแดงเข้มและก็หนังหนาดีนะครับหูพร้อม นี่ครับ สามหมื่นสามพันนะครับต่อรองได้ครับกีบหูดำใบหูโบฉีกโบแวงครับจมูกดำโบฉีกโบแวงเขาบอยแตง เดิมวัดทุกอย่างนะครับ อ่ะเล็บงามกว่าเท้างามนะครับ แม่นี่ อ่ะเชิดขึ้นลูกเชิดขึ้นเบิ้งอ่ะให้พ่อจอยมาจับให้พี่น้องพ่อพี่จ่ายเอง เฮ้ย ของแท้ท่วมหัว <laughs> ใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ หน้าตารูปได้ทุกหม่อง เป็นงวดที่เชื่องนะครับ จับได้ทั้งสองตัวละนี่ หน้าตาน้องเพิ่น หูบ่ แข้งขาใหญ่นะครับอ่ะหนังเพิ่นนี่หวันจับอยู่หม่องนังครับนะครับ นมสีเต่านะครับบ่มีติงอ่ะเล็บงามกว่าเท้างามนะครับเป็นงวใหญ่เล็บงาม อ่ะเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดำครับพี่น้อง อ่ะเครื่องดำ นะครับหลังเพิ่น หนังหนาแห้งเด้อแม่นี่ นมสีเต่าบ่มีติงครับพ่วงหางดำ เบิ่งได้หลายครับเบิ่งฟังนี่ นะครับ หูหลายพี่น้อง ลำโตยาวอันหลาด บรรยากาศดีแท้ ฝนฝนสิมา <laughs> ลมแรงแกงหาง โอ้ยมาหูเถอะพี่น้องเอาสามหมื่นสามพี่น้อง ต่อรองได้ งัวเจ้าของเก่าเขาเจ้าสมัยก่อนเขาเจ้าซื้อหกเจ็ดหมื่นได้แม่เนี่ยตอนบนสาวทองแหลกพี่น้องเอ้ย มือนี้ห้องไปสามสิบสามนะครับต่อรองได้พร้อม เอาหนาซื้อเก็บเลี้ยงไว้นะครับคอกดีมาจากงัวคอกงัวแพงเขาเจ้าเหรียญงัวงาม แต่ว่ามือนี้มันงัวลงก็เลยจงย่อมพี่น้องเอ้ยนะครับเอา หนาเลี้ยงเด้อหนังหนาดี นี่หนังหนาหนาครับ หนาแล้วพอเนาะ
นะ
งัวหนังนี่ควันจับดีพอ เนื้อหนังดีแห้ง ครับจับแต่ทุกหม่อง หลังแปนเอิดเติด เครื่องโบดนะครับโบเย็บลูกว่ายังครับพี่น้องปกติทุกอย่าง เอานะครับท้องห้าเดือน นะครับห้องไว้สามหมื่นสามพันต่อรองได้ครับทุกซ้อนประกันให้สิบห้าหมื่นครับทองประกันให้ครับมีคลิปตัวทองทั้งสองตัวครับมาถึงใจตัวใดโทรหาพี่จ่าได้ครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นงวดทอง ห้าเดือนกับสีเขาห้าเดือนตัวหนึ่งนะครับอ่ะเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยนะพี่น้องทักมาเลยนะครับหรือมาทาง Facebook กับพี่จ่าปทุมราชหรือทางเพจกับพี่จ่าปทุมราชแฟนเพจครับผู้ติดตามห้าหมื่นกว่าคนละพี่น้องเอานะครับสนใจตัวใดก็โทรมา ผลสีมาแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวกับผู้จอยไปตัดหญ้าพี่น้องมึงง่วง <laughs> เต็มกอกอัญญาอยู่บ่มีหญ้าให้กินแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับให้มันกินเฟืองไปก่อนผุดง่วงพี่จ่าเต็มเลย เอา สามสิบสามปะจูงยางโซ่จังหน่อยพ่อโอ้โหเถอะล่ะ โอ้โหเลยพี่น้องนี่ครับ เหยียบเชือกจากคล้องล่ะอ่ะ นี่ครับเบิ่งทายางเพื่อนอ่ะสวัสดีครับ